ค่ะ อาหารจานเด็ดสูตรคุณยายวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีการทำน้ำพริกกะปิกันนะคะ ซึ่งเป็นสูตรจากคุณยายที่ส่งต่อให้ดิฉันมานะคะ มาดูส่วนประกอบของน้ำพริกกะปิกันเลยนะคะ ที่บ้านของเรานะคะก็จะใช้กระเทียมนะคะ กระเทียมพริก พริกขี้หนูสวนนะคะกะปิ มะนาว น้ำตาลแค่นี้เองค่ะ วิธีการทำนะคะ ขั้นแรกนะคะตำกระเทียมค่ะ ค่ะพอกระเทียมนะคะเริ่มละเอียดมา เราไม่ชอบให้ละเอียดมากนะคะก็เอาพอแค่พอประมาณนะคะหลังจากนั้นก็ใส่กะปิค่ะ ใส่กะปิลงไปนะคะ แล้วก็ตำให้เข้ากับกระเทียมค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่น้ำตาลนะคะ ตำรวมกับกะปิและ กระเทียมที่เราตำไว้นะคะเพื่อให้น้ำตาล เข้าเนื้อกับกะปินะคะ ค่ะเราก็ตำน้ำตาลนะคะที่เป็นเม็ดๆนะคะจนมันละลายนะคะเข้ากันกับ กะปิแล้วก็กระเทียมที่เราตำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ได้ความเหนียวประมาณนี้นะคะเราก็ เอาพริกค่ะลงไปตำรวมนะคะ ค่ะพอพริกแตกนะคะ ความเผ็ดของพริกก็จะกระจายนะคะไปที่กะปินะคะ หลังจากนั้นนะคะบีบมะนาวค่ะ มะนาวนี่ที่ฉันจะใช้1ลูกเลยนะคะ แทนน้ำนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะน้ำพริกกะปิสูตรคุณยายนะคะ เคล็ดลับของถ้วยนี้ก็คือ เราจะให้รสชาติกลมกล่อมเราก็จะใช้แค่น้ำมะนาวแทนน้ำ แล้วก็ไม่ใส่น้ำปลานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ติดตามชมนะคะว่าเราจะเสนอเมนูอะไร อาหารจานเด็ดสูตรคุณยาย วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามการทำอาหารของเอในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ